สวัสดีครับ คืนเดือนเพ็ญเนี่ยสำหรับหลายๆ คนอาจจะดูสวยงามโรแมนติกใช่ไหมครับ แต่สำหรับบางตำนานแล้ว มันคือค่ำคืนแห่งการล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสยองขวัญพื้นบ้านของไทยเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องของกิเลส มนต์ดำ และก็การต่อสู้ครั้งสำคัญ ระหว่างธรรมะกับอธรรม เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากคำพูดง่ายๆ แต่ชวนขนลุกของผู้เป็นแม่ครับที่บอกว่า คืนนี้ป่ามันเงียบผิดปกติ เป็นประโยคเดียวสั้นๆเลยนะฮะ แต่มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุว่ามีบางอย่างที่เลวร้ายกำลังย่างกรายเข้ามาในความมืด ครับ ฉากหลังของเรื่องนี้ก็คือคืนวันเพ็ญเดือน 12 แสงจันทร์นวลส่องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ติดชายป่า บรรยากาศมันเลยจะแบบ สวยก็สวยนะ แต่ก็น่ากลัวไปพร้อมๆกัน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ หมู่บ้านเนี่ยเล็กมากเลย มีบ้านไม่ถึง 18 หลังคาเรือนเอง แล้วคืนนั้นมันเงียบ เงียบจนน่าอึดอัดเลยครับ ได้ยินแต่เสียงหมาหอนโหยหวนมาแต่ไกล ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขารู้กันดีเลยว่าความเงียบแบบนี้ มันเป็นสัญญาณของคืนในตำนาน คืนที่เสือสมิงจะออกมาล่าเหยื่อ แล้วเสือสมิงนี่มันคืออะไร คือในความเชื่อของไทยเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสือธรรมดาทั่วไปนะครับ มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลย เพราะต้นตอของมันไม่ได้มาจากป่า แต่มาจากกิเลสในใจคนนี่แหละครับ มันคือคนที่เล่นวิชาอาคม แล้วก็ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ ความหลงเข้าครอบงำ จนสุดท้ายก็ใช้วิชามารแปลงร่างตัวเองเป็นเสือ มันเหมือนเป็นการบอกเราไกลๆเลยนะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด บางทีก็คือจิตใจของคนเรานี่เอง ทีนี้ต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดในคืนนี้ มันก็มาจากตัวละครกลุ่มนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพวกเขากัน ตัวละครหลักๆ เลยนะฮะก็จะมีพลอยใส เธอเป็นหญิงสาวที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในหมู่บ้านเลย แล้วก็มีแม่ของเธอชื่อนางสร้อย ที่รักและก็ห่วงลูกสาวคนนี้มากๆ และคนสุดท้ายพิภพชายวัย 40 กว่าที่เป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเขาหลงใหลในตัวพลอยใสมาก หลงจนความรู้สึกนั้นมันกลายเป็นด้านมืด ที่พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้ตัวเธอมา และแล้วในคืนที่เงียบสงัดภายใต้เงาของดวงจันทร์นั่นเองครับ ภัยร้ายที่ทุกคนหวาดกลัว มันก็เริ่มเผยตัวตนออกมา มันเริ่มต้นจากเสียง กรอบ เสียงกิ่งไม้แห้งที่ถูกเหยียบจนหักดังลั่นขึ้นมาทำลายความเงียบจนทุกคนสะดุ้งโหยเลยครับ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงสวบแซว เป็นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นมาก แล้วก็ฟังดูมีเจตนาชัดเจนเลยครับ นี่ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าที่เดินหากินตามปกติ แต่มันคือเสียงย่างสามขุมของบางสิ่ง ที่กำลังมุ่งมาด้วยแรงอาฆาต แล้วในที่สุด เงาดำทะมึนของเสือโคร่งตัวใหญ่ยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่จุดที่ทำให้ขนลุกที่สุดเลยนะฮะ คือดวงตาของมันครับ มันไม่ใช่ตาสีขาวแบบเสือทั่วไป แต่มันแดงก่ำเหมือนถ่านไฟจากนรกเลย แล้วสายตาคู่นั้นก็จับจ้องเขม็งไปที่พลอยใส พร้อมกับเสียงขู่คำรามในลำคอ ที่ฟังแล้วมันไม่ใช่เสียงสัตว์ มันคือเสียงของความกระหายที่ผิดมนุษย์ แต่แล้วในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังจะเลวร้ายที่สุดนี่แหละครับ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงที่แหบพร่านนะ แต่กลับทรงพลังอย่างน่าประหลาด หยุดเสียเถิดโยมพิภพ แค่ประโยคเดียว แต่กลับทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกแช่แข็งเลยครับ
วินาทีนั้นเองครับ การต่อสู้มันเปลี่ยนไปเลย มันไม่ใช่เรื่องของคนกับสัตว์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเผชิญหน้ากันของพลังสองขั้วที่มองไม่เห็น นั่นก็คือพลังแห่งธรรมะกับมนต์ดำ
คือมันเป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยนะฮะ ฝั่งหนึ่งคืออมนุษย์ในร่างเสือที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธ ความอยากได้อยากมี ถูกอำนาจมืดของตัวเองนั่นแหละกักขังไว้ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือแสงสว่างแห่งธรรมะ ที่มาจากความเมตตาและสติปัญญา และเป้าหมายก็คือการปลดปล่อย ไม่ใช่การทำลาย ซึ่งคำว่าธรรมะในที่นี้เนี่ยมันก็คือพลังของความจริงความดีงาม เป็นเหมือนกฎของธรรมชาติเลยครับ ที่พระธุดงค์ชราท่านนี้นำมาใช้สู้กับอำนาจของพวกไสยศาสตร์มนต์ดำ แล้วท่านก็เริ่มสวดครับ โอมนะมะพะทะ สังวิทาปุกยะปะ พอสิ้นเสียงคาถาโบราณที่ทรงพลังนี้เท่านั้นแหละครับ ไอ้เจ้าเสือสมิงที่ดุร้ายเมื่อกี้ ก็หยุดชะงักทันที เหมือนโดนสะกดด้วยพลังอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น และแล้วมันก็ถึงเวลาที่หน้ากากของอสูรร้ายตัวนี้จะถูกกระชากออก เพื่อเผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าที่ซ่อนอยู่ข้างในร่างนั้น
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันร้องโหยหวนออกมาดังลั่นเลยครับ แต่มันไม่ใช่เสียงร้องเพราะเจ็บปวดทางร่างกายนะฮะ แต่มันคือเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่กำลังทุรนทุราย แล้วจู่ๆก็มีควันสีดำเหม็นกลิ่นกำมะถันพวยพุ่งออกมาจากร่างของมัน ดวงตาสีแดงเพลิงก็ดับวูบลง กรงเล็บดีแหลมคมก็หดกลับเข้าไป แล้วร่างเสือโคร่งมหึมานั่นก็ล้มฟุบลงกับพื้น
พอควันจางลง สิ่งที่ทุกคนเห็นนอนอยู่บนพื้น กลับไม่ใช่ร่างของเสือครับ แต่เป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วของนายพิภพ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ใบหน้าของเขาในตอนนี้มันดูสงบนิ่งมาก เหมือนกับว่าในที่สุด เขาก็ได้หลุดพ้นจากโซ่ตรวนของกิเลสที่มัดตัวเขาเอาไว้เสียที
แล้วก็มีเสียงชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาด้วยความตกใจสุดขีดครับว่า นั่นมันไอพิภพนี่หว่า คือมันเป็นโมเมนต์ที่ช็อกมากนะฮะ ที่ได้รู้ว่าปีศาจที่เกือบจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดเมื่อกี้ กลับกลายเป็นคนที่รู้จักกันดีนี่เอง
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะหลังจากทุกอย่างสงบลง พระธุดงค์รูปนั้นก็ได้ให้บทสรุป ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เอาไว้ บทเรียนที่ว่านั่นก็คือเรื่องของกรรมครับ ซึ่งกรรมในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การกระทำนะฮะ แต่มันคือกฎแห่งเหตุและผลที่ตรงไปตรงมาที่สุด ไม่ว่าเราจะทำอะไร คิดอะไร ดีหรือชั่ว สุดท้ายแล้วมันจะมีผลตามมาเสมอ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีใครหนีพ้น
หลวงพ่อท่านก็พูดปิดท้ายว่า โยมพิภพได้รับผลจากกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นแล้ว ส่วนพลอยใสที่รอดมาได้ ก็เพราะอานุภาพของธรรมะ มันก็เหมือนการตอกย้ำสัจธรรมที่ว่า ท้ายที่สุดแล้ว ความดีย่อมชนะความชั่ว
เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของคนแค่คนเดียว ชะตากรรมที่เกิดจากการตัดสินใจของคนแค่คนเดียว มันกลับกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ และทรงพลังมากๆ ให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่เรื่องนี้ฝากไว้ให้เราได้คิดตามกันครับว่า กรรมของคนคนหนึ่งมันจะกลายเป็นบทเรียนให้กับใครได้อีกบ้าง นอกจากตัวเขาเอง